ต่อเนื่องนะครับจากวิดีโอหมายเลข สามสิบหกทับสาม ทุกท่านครับผมจะอธิบายเป็นลักษณะที่เพื่อให้ญาติเข้าใจพร้อมกับภาพจริงๆในชีวิตของผมนะครับคือหลังจาก ที่ผมค้นพบ แนวทางนี้นะครับผมก็ใช้ชีวิตไปตามปกติแต่ปรับแนวทางนี้เนี่ย มาใช้กับทุกฉากกรรมตรงหน้าทุกงานทุกกิจกรรมนะครับทำไปสบายๆนะครับปรับมาใช้ นะครับจากนั้นครับเมื่อมีเวลาว่างผมจะมาฟังวิดีโอ ชุดนี้แหละประมาณนี้แหละนะครับ สามสี่ วิดีโอนี้แหละแล้ว พัฒนานะครับปันใจมาจ่ายเวลาให้กับมันนะครับแล้วพัฒนายกระดับ ติดตั้งให้เกิดขึ้นกับตัวเองก็คือไปเข้าใจให้กระจ่างไปรู้นะครับรู้ให้กระจ่างแล้วไปลองทำอยู่จริงในชีวิต แล้วการที่บอกต่อวิดีโอหมายเลข สามสิบหก ทับสาม ไปบ่อยๆตลอดในทุกวันนะครับ เมื่อมีโอกาสที่คนจะมารวมทีมกันใช้เครื่องมือตามที่อยู่ในหน้าจอนี้เนี่ย เราก็จะมาทดลองไปด้วยกันนะแต่ผม ในความรู้สึกของผมผมว่ามันดีจริงๆนะ ข้อแรกครับ ดีเองครับดีเองก็คือการที่คนที่มาลองเนี่ย ไปนึกได้เองครับว่าคำตอบที่ใช่อะไรที่มันดีมันใช่จริงๆอ่ะให้ดีได้ด้วยตนเอง ให้ทำได้ด้วยตนเอง จุดสำคัญของมันนะครับก็คือการที่คนเราเนี่ย ได้งอก งอกอะไรบางอย่างขึ้นมาเองอ่ะก็คือการที่คนเราเนี่ยไปตั้งใจทำโจทย์คณิตด้วยตนเองวันแรกไม่เก่งหรอกครับแต่ทำมันทุกวันเลย เดี๋ยวทักษะมันจะติดตัวเองนะครับ ก็จะภูมิใจได้เอง อย่างนึกภาพนะครับเวลาที่เราไปบอกว่าเอ้ยวิธีนี้มันดีนะ มามาทำหน่วยงานของเราให้มันดีแบบนี้แหละเขาจะรู้สึกว่าเอ้ย มึงเก่งจากไหนมึงมาบอกวิธีทำให้หน่วยงานมันดีแต่ถ้าเปิดโอกาสให้คนในหน่วยงานนั้นเนี่ย ไปร่วมกันคิดก่อนว่าทำยังไงมันถึงจะดีนะครับแล้วนำคำตอบมารวมกันทุกท่านครับมันเห็นกันอยู่ในทีว่า คำตอบของใครเนี่ยที่มันได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องนะครับการที่คนเราไปพัฒนาชีวิตแล้วดีขึ้นมาได้กับดีขึ้นไม่ได้เนี่ยมันชัดเจนเขาจะได้ไม่ด่าเรามาก นะครับทุกท่านครับการที่คนเรานะครับจะมาร่วมกิจกรรมนะครับตามที่ผมบอกไปในวิดีโอหมายเลข สามสิบหกทับสาม เราทำได้สองวิธีหลักๆเลยนะครับวิธีแรกก็คือการที่เราครับ ไปลองห้าข้อนี้ ด้วยตนเองจนแบบไปถึงจุดที่กระจ่างรู้ดีแล้วทำอยู่จริงในชีวิตไปถึงระดับหนึ่ง แล้วมารวมตัวกันหรือ เราจะมานั่งฟังวิดีโอ สองสาม วิดีโอนี้ร่วมกัน แล้วมาร่วมเป็นทีมเดียวกันสมมติว่าเราเป็นครอบครัวเราเป็นหน่วยงานอยู่แล้ว เรามาร่วมใช้เครื่องมือและพัฒนาเครื่องมือนี้ไปด้วยกันนะครับลดการด่าลงหน่อยนะครับโอ้โหดามเก่งมาจากไหนกันวะมึงบอกว่าจะพัฒนาหน่วยงานพัฒนาสังคมพัฒนาชาติบ้านเมือง ขี้โม้ว่าพัฒนาได้ทั้งโลกผมไม่ได้บอกว่าผมเก่ง ผมพึ่งพาทุกคนนะครับถ้าทุกคนบอกว่าเก่งมาจากไหนเป็นไปไม่ได้หรอกครับหันหลังเข้าหากันต่างคนต่างมีชั้นเชิงต่างมีมุมต่างมีจุดผลประโยชน์ของตนเองต่างหวงหวงแหนผลประโยชน์ หวงแหนบทบาทหวงแหนจุดของตัวเองเป็นไปไม่ได้ครับแต่ผมไม่ได้อวดเก่งแต่แรกผมบอกว่า ไปลองนึกดูตั้งแต่ สามสิบหกทับสาม แล้วเผื่อบางคนปันใจมาอยากอยากลองสักตั้ง ก็มาดูวิดีโอหมายเลข สามสิบหกทับสี่ นี้ ก็จะเริ่มคนที่ทำได้นะ ก็คือการที่หยิบกระดาษปากกาขึ้นมาครับ มานึกมาจด แล้วมาลองจนเข้าใจเออเปิดโอกาสให้ดีเองก่อน ทำได้เองก่อน จากนั้นครับ การยอมรับ พลังการยอมรับ ที่ดียิ่งขึ้นทุกท่านครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ลองนึกภาพครับ เราอยู่ท่ามกลางหน่วยงาน ที่เป็นหน่วยงานเดียวกัน ทุกคนต่างอยู่ในจุดของตนเอง ต่างไม่ยอมรับนับถือซึ่งกันและกัน มีบางคนด้อยค่าคนอื่น ไม่เคารพคนอื่น เหยียบย่ำคนอื่น บอกว่าคนอื่นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ทุกท่านครับ ไม่ต้องไปบอกกับตัวหรอก แค่พูดออกมา แค่นึกออกมา แค่นึกว่าฉันเก่งที่สุดแล้วเนี่ย ทุกคนด้อยด้อยหมดเนี่ย แค่นั้นเนี่ย มันอยู่ด้วยกันลำบากแล้วนะครับ ผมพูดถึงการพัฒนาการยอมรับร่วมกัน ทุกท่านครับ ยังไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นนะครับ แค่ยอมรับตัวเราเองให้ได้ก่อน ยอมรับแบบสุดหัวใจแบบดีจริงๆ ทุกท่านครับ การพัฒนาการยอมรับมีหลายวิธี ทำได้หลายอย่าง ไปดูวิดีโอลองดู แต่ผมเสนอวิธีการง่ายๆครับ ก็คือ การที่เราใจเย็นๆครับ มามีความรู้สึกดีกับตัวเราเอง รู้สึกดีกับตอนนี้ของเราเองบ่อยๆนะครับ ให้ความรู้สึกดีนี้พัฒนาเป็นพลังดีด้านต่างๆ การตื่นตัว การดีใจที่ได้ทำ การยอมรับในข้อเสียของตนเอง การพึงพอใจที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้เกิดความรู้สึกดีก่อตัวขึ้นมาเป็นพลังก่อนนะครับ คือ หลุดจากความเป็นจริงซะบ้างก็ได้นะครับ จากนั้นครับ ความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นนี้นะครับ เราจะเผชิญอะไรก็แล้วแต่ เราจะทำงาน นึกภาพงานที่เราจะทำ ห้านาทีนี้ สิบนาทีนี้ หนึ่งชั่วโมงนี้ ให้ชัดเจน จะทำยังไงนะครับ แล้วใช้พลังและความรู้สึกที่ดีที่ก่อตัวมาแล้วนั้น กับงานตรงนั้น ทุกท่านครับ ไปลองดูครับ ลองวันแรกมันไม่มีผลหรอก คนอยากลดลดพุงอย่างผมเนี่ย ออกกำลังกายวันเดียวเลย มันไม่ลดหรอกนะครับ แต่ถ้าผมสนุก รู้สึกดีกับการ ก่อนก่อนนอนนะครับ ผมจะไปยืนหน้ากระจกนะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ทุกทุกครั้งที่ที่ก่อนอาบน้ำแล้วกันนะครับ ก่อนอาบน้ำตอนเช้าผมก็จะเคลื่อนไหว ห้านาที สิบนาทีผมก็เคลื่อนไหวครับ อย่างช่วงนี้เนี่ย พูดตรงๆ พี เอ็ม สองจุดห้า ผมไปไปข้างนอกไม่ได้ ผมก็มีโอกาสก็ขยับตัวนะครับ ทุกท่านครับ ไปถึงระดับหนึ่งครับ ที่ มันเริ่มต้นใช้พลังงานจากไขมันที่สะสมอยู่ ไป ต้องต้องมีห่วงเวลาของมันอ่ะ สามวัน สิบวัน ยี่สิบวัน ว่ากันไปนะครับ มันจะเกิด ทิศทางของการดึงไขมันออกมา มันจะการที่เราไปเอาชนะตัวเองบ่อยๆนะครับ ในการที่จะไม่ไปกินอาหารที่มันแบบ มากเกินไปอ่ะ ให้มันเกิดการสะสม คือกินอาหารเยอะเกินไป ผมจะขี้เกียจ ผมจะง่วง ไม่อยากทำอะไรแล้ว นอนเลื้อยอย่างนั้นแหละ ง่ายที่สุดก็คือดูทีวีนะครับ หรือหยิบมือถือหยิบสมาร์ทโฟนเนี่ยมาดูนะครับ มันก็สะสมไม่ใช่สะสมแค่ไขมันนะ สะสมความขี้เกียจ สะสมพฤติกรรมที่มันไม่ดี อ่ะ การยอมรับแปลว่าอะไรครับ ความรู้สึกดีพลังดีก่อตัวขึ้นมา หลุดจากความเป็นจริงซะบ้างจากนั้นครับ เห็นภาพที่ชัดเจนว่างานตรงหน้าคืออะไรกิจกรรมตรงหน้าคืออะไรจะเต้นรำแบบดีๆกับคู่รักร่วมกัน กลายมาร่วมกันคุยกันเพื่อสร้างการยอมรับดีๆร่วมกันคืออะไรครับโอ้โหรู้สึกดีร่วมกันไง เห็นฉากภาพที่จะไปต่อร่วมกันอย่างชัดเจนแล้ว พอเสร็จ ไล่ลำร่วมกันเสร็จแล้วนะครับอย่างดีเลย จะปรับปรุงพัฒนาการไล่ลำร่วมกันเนี่ยให้ดียังไงต่อไปอีกทุกท่านครับ การยอมรับร่วมกันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นทุกท่านครับ ไปที่จุดที่สามครับความมั่นใจยิ่งขึ้น เพื่อความมั่นใจเราทำได้หลายอย่างครับการที่เราใส่ใจทำงานให้ดีเราก็จะมีความมั่นใจในการทำงาน เราไม่เคยทำงานได้ดีมาก่อนผมมีนะครับคนที่ทุกคนก็ด่าก็ว่าแต่พอเขาย้ายไปจุดงานที่เขาได้ทำงานตลอด การงานสร้างคนดูน้องคนนั้นมีความมั่นใจยิ่งขึ้นเพราะเขาได้ไปทำงานอยู่ตลอดงานที่ ทุกคนฝังหัวเราว่ามันยากแต่ทุกท่านครับมันก็แค่พาตัวเราเองไปทำนะครับมันจะมั่นใจ แต่งานสองงาน ที่อยากให้พวกเราไปลองทำนะครับผมบอกแนวทางไว้ในวิดีโอต่างๆหมดแล้วด้วยความจริงใจนะครับก็คือการทำให้ตัวเราเองดีขึ้นจริงๆ การทำให้ ทีมงานของเราดีขึ้นจริงๆนึกภาพครับเราอยู่ท่ามกลางทีมงานซึ่ง เกี่ยงงานกันต่างคนต่างมีชั้นเชิงต่างคนต่างฟาดฟันกันต่างคนต่างไม่เข้าใจกันแล้วไม่ไม่หันหน้าเข้าหากันไม่ปรับเข้าหากันสภาพ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงครับทุกท่านครับ การที่เราไปเพิ่มความมั่นใจนะครับด้วยการไปทำตัวเราเองให้ดีขึ้นใจเย็นๆใส่ใจสร้างพลังดีให้ตัวเองหายใจให้ดีมีร่างกายที่ดีมีจิตใจที่ดี พัฒนาสังคมครอบครัวค่อยๆให้ดียิ่งขึ้นไปตามลำดับ รักที่ทำงานเห็นคุณค่าของตึกที่ทำงานอยู่ทุกวัน นะครับ ความมั่นใจแบบดีๆก็จะเพิ่มขึ้นจากนั้นครับ จริงใจ ยิ่งยิ่งขึ้นทุกท่านครับ การที่อยู่ท่ามกลางคนไม่จริงใจเป็นยังไงครับแน่นอนครับบางคนครับ อยู่กับความไม่จริงใจมาเป็นเวลานานโกหกสร้างภาพหลอกลวงชั้นเชิงมาเป็นเวลานานจนสมองและจิตใจทำงานผิดพลาด นะครับอาจจะไม่เข้าใจคำนี้แต่ผมเล่นง่ายๆครับที่บอกต่อวิดีโอหมายเลข สามสิบหกทับสาม ไปทุกวันนะครับใครที่ไม่ดูด้วยดูวิดีโออื่นประกอบนะครับแล้วมาดูวิดีโอนี้วิดีโอเดียวอาจจะไม่เข้าใจนะครับ แต่ผมอยากอยู่ร่วมกับใครสักคนซึ่งจะมาทดลอง ห้าข้อนี้ด้วยกันโดยเริ่มต้นง่ายๆก็คือ จริงใจผมไม่บอกว่าทุกคนจะสามารถจริงใจกับผมได้ นะครับแต่ ผมเชื่อมั่นว่า คนที่ไปลองมาแล้วหลายวิดีโอ แล้วปรับตัวไปถึงจุดหนึ่งซึ่งพยักหน้ากับตัวเองได้ ผมว่าจะมารวมทีมกับใครก็ได้ครับ มันคือรางวัลที่มากกว่า การที่เรารวมทีมคนที่เล่นห้าจุดนี้ไปด้วยกัน นะครับจริงใจยิ่งขึ้นนะครับอยากให้ญาตินะครับ ไปลองดูว่าทีมที่มาร่วมจริงใจกันได้ดียิ่งขึ้นคือยังไงถ้าพี่น้องๆถามผมว่าเอ้ยเราจะพัฒนาหน่วยงานยังไงเราจะพัฒนาการมีชีวิตอยู่ร่วมกันไปยังไงทุกท่านครับสตาร์ทที่ความจริงใจก่อนมันไม่สวยหรูหรอกนะครับในวันแรกแต่ มันจะดีมันจะงดงามน่ารักมันจะเป็นเรายิ่งยิ่งขึ้นได้ง่าย เมื่อ ไป กระจ่างแจ้งในคำว่าจริงใจจากนั้นไปทำอยู่จริงจนงอกงามยิ่งขึ้น จากคำว่าจริงใจนี้ต่อไปครับคำที่ห้าจุดที่ห้า เจ้านายบวกบวกมันคืออะไรครับทุกท่านครับ การที่เราไปเป็นทาส ความคิดของเราซึ่งไหลไปเรื่อย จมความคิด เป็นทาสความรู้สึกของเราที่ไหลไปเรื่อย ผมเคยผ่านประสบการณ์ของการเกือบจะเป็นโรคโรคซึมเศร้าหนึ่งวันครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ย สามสี่ วันผมสงสัยว่าไอ้โรคซึมเศร้ามันเป็นยังไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวก็จัดมาให้เลยครับหลังจากนั้นไม่นานเลยนะครับก็คือการที่เรามีความผิดหวังหลายๆอย่างประกอบกัน คนเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้บอกว่าเขาอยากไปฆ่าตัวตายนะ แต่เขามีความรู้สึกว่า ผิดหวังไม่ได้ดั่งใจหลายๆอย่างอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วหลายๆจุดแล้วหาจุดที่เป็นจุด พึ่งพาในการสมหวังไม่ได้เลย นะครับทุกท่านครับ คนที่เป็นอย่างนั้นเนี่ย นานไปจะกลายเป็นซึมเศร้า แล้วเป็นซึมเศร้าแบบขาลง แล้ววิธีแก้โรคซึมเศร้าผมไม่อาจเอื้อมนะครับในการที่จะไปสอนหมอหรือไปบอกว่าฉันเป็นหมอฉันเป็นผู้รักษาได้แต่ผมทำง่ายๆครับทุกวันนี้นะครับหลังจากวันนั้นเลยผมบอกเลยว่าทุกวันเนี่ยผมเคยได้ยินคนสวดมนต์ทุกวันคนทำสมาธิทุกวันไหมครับหรือคนที่ตื่นเช้ามาแล้วมาปฏิญาณตนทุกวันเคยได้ยินไหมครับผมทำคล้ายๆอย่างนั้นแต่ผมจะนึกถึงครับ คำง่ายๆครับ พระพุทธเจ้าช่วยลูกด้วย เสด็จพ่อช่วยลูกด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวทีมของผมนี่เป็นทีมนะครับ ช่วยเพื่อนด้วย ช่วยพวกคุณด้วยนะครับจากนั้นครับ คนที่รักกันจริง คนที่จะรักกันจริงในอนาคตผมมีนะครับทุกวันนี้คนที่รักกันจริงผมดีใจมากผมภูมิใจมากผมคิดถึงคนกลุ่มนี้อยู่บ่อยๆทั้งสี่กลุ่มนี้นะครับคิดถึงนะครับรวมถึงคิดถึงภาพชัดเจนที่เราจะทำต่อไปตรงหน้านี้ ในชีวิตข้างหน้านี้ทุกท่านครับ คนเราครับ การที่เรา ไปฝึก เป็นเจ้านายเป็นผู้นำ การคิดของเราความรู้สึกของเรา การคิดความรู้สึกการพูดการทำอยู่เสมอมันทำไม่ได้หรอกคนที่ควบคุมตัวเองได้ขนาดนั้น แต่เราแค่เจียดเวลามามาปันใจฝึกมัน ท่านจะเห็นผลนะครับสำหรับผมก็จะรวมทีมที่เป็นผู้นำเป็นเจ้านายแบบดีๆแบบนี้นะครับแล้วมาร่วมสร้างสรรค์มาเล่นในห้าจุดนี้ไปด้วยกัน เป็นตัวตนเล็กๆง่ายๆนะครับเป็นดุจเมล็ดพันธุ์ของการที่เรามีความสุขความสมหวังและความสำเร็จมันคืออะไรครับผมดีใจครับที่ผมสามารถอ่ะตั้งใจทำงานนี้ให้เสร็จวันนี้แหละวันนี้แหละจะทำให้เสร็จพี่ๆน้องๆครับวันนี้ผมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเคลียร์งานซึ่ง ธรรมดาถ้าคนอื่นผมว่านานแหละแต่ผมทำเสร็จเลยนะครับมันไม่ได้เรียบร้อยสมบูรณ์แบบหรอกยังต้องส่งต่อให้คนอื่นเนี่ยไปขัดเกลาอีกแต่ผมก็สำเร็จแล้วนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าการที่เรามีความสุขที่บอกไปการเติมเต็มความสุขพลังดีๆให้กับตนเอง การที่เราไปนึกครับว่า เฮ้ยสมมติว่าเราไปทำความผิดมาโอ้ดีใจจังเลยอ่ะเราทำผิดแล้วเราสำนึกแล้วเรายังมีชีวิตอยู่เออแล้วแล้วเราได้ไปรับโทษนะดีใจจังเลยมันคือความสมหวัง นะครับ เป็นตัวตนหนึ่งตัวตัวตนแห่งความสุขแล้วนะสมหวังแล้วนะดีใจจังเลยที่วันนี้เนี่ยเรามาทำความสะอาดบ้านเราทำความสะอาดบ้านไม่เก่งหรอกครับดีใจจังเลยที่เราได้ไปทำงานนะครับดีใจจังเลยที่เราสามารถที่จะ รู้ว่าเราโกรธเวลาที่คนพูดไม่ดีกับเราโอ้ สำเร็จมากไปแล้วนี่ก็คือเราสามารถที่จะ ไม่โกรธเขาได้อโหสิกรรมให้เขาได้แปลว่าอะไรครับเป็นตัวตนแห่งความสุขสมหวังและสำเร็จโดยที่ เราไม่ได้สุขอะไรมากหรอกแต่เราชิงสุขไปก่อนชิงมีความสุขไปก่อนเราไม่ได้สมหวังอะไรเลยแต่เราชิงสมหวังไปก่อนเราไม่ได้สำเร็จอะไรเลยแต่เราชิงสำเร็จไปก่อน ดึงชีวิตออกจากความเป็นจริงบ้างก็ได้แล้วมาก่อให้เกิดพลังเพื่อนำพลังนั้นไปขับเคลื่อนชีวิตทุกท่านครับ ทีมงานหน่วยงานที่จะมาร่วมกันนะครับที่ผมจะอธิบายในวิดีโอต่อไปนะครับทุกท่านครับมันคืออะไรครับการที่คนเราครับ สามารถที่จะ เราเป็นคนโกงอะ แต่เราก็ทำงานมาทั้งชีวิต เราเป็นคนมีชั้นเชิงเราเป็นคนแอบสมองบิดเบี้ยวไปหมดจากการที่มีชั้นเชิงจากการที่แอบกักเชิงนี่แหละ แต่เรายังเป็นคนที่ทำงานทั้งชีวิตพึงพอใจแค่นั้นก่อนภูมิใจตัวเองที่เป็นแค่นั้น รักตัวเองเห็นคุณค่าของตนเองให้ได้ก่อน ดึงตัวเองจากความเป็นจริงซะบ้างเพื่อให้เกิดการเห็นคุณค่าการพึงพอใจการภูมิใจให้ได้ก่อนจากนั้นครับมีเวลาว่าง มาตรวจสอบตนเองอ๋อเราทำงานก็จริงแต่เราคดโกงจังเลย เรามีชั้นเชิงจังเลยเราทำร้ายคนอื่นมาเยอะมาก ผลกรรมมันจะต่อเนื่องไปถึงไหนนะใจเย็นๆครับบางคนบอกกรรมไม่มีจริงหรอกเออเออ ข้าพเจ้ายอมแพ้นะครับถ้าถ้าถึงขั้นนั้นถ้าดันทุรังอย่างนั้นยอมแพ้ผมไม่ว่าอะไรผมก็บอกต่อวิดีโอหมายเลขสามร้อยหกสิบสามทุกวันเพื่อจะให้ได้เห็นชัดเจนว่าบางคนหันหลังให้เลยเข้าใจครับยอมแพ้ครับแต่ กฎแห่งกรรมมีจริงครับแปลว่าอะไรครับเราสารภาพกับตนเองก่อนสารภาพกับการนึกไม่ต้องจดออกมาด้วยซ้ำไปนะครับแค่นึกไปสารภาพไปนะครับ คนที่สารภาพกับตนเองบ่อยๆจะสารภาพได้เร็วขึ้น จากนั้นครับการที่คนเหล่านั้นครับ มาพึงพอใจและเห็นคุณค่าร่วมกันจริงๆจากนั้นมาสารภาพร่วมกันจริงๆด้วยความจริงใจแล้วมาร่วมปรับตัวเข้าหากันร่วมคุยกันร่วมประชุมกันร่วมวางแผนเราจะออกแบบพัฒนายังไงนะให้การทำงานและใช้ชีวิตของพวกเราเนี่ยเข้าอกเข้าใจร่วมกันได้ดียิ่งขึ้นเห็นภาพชัดเจนร่วมกันได้ได้ดียิ่งขึ้นมีความรู้สึกดีๆร่วมกันมีพลังขับเคลื่อนร่วมกัน แล้ว เจียดเวลาจัดเวลาอย่างเหมาะสมในการที่จะมาพบเจอกันอาทิตย์ละครั้ง วันละครั้ง เช้าหนึ่งครั้งบ่ายหนึ่งครั้งเพื่อปรับ การทำงานและการใช้ชีวิตร่วมกัน ทุกๆท่านครับ ทั้งหมดครับ มันเป็นแค่คำพูดมันเป็นแค่คำอธิบายแต่กลุ่มคนที่ไปประชุมกัน แล้วไปทำจริงๆแล้วไปมีกิจกรรมมีการเคลื่อนไหวร่างกายจริงๆทุกท่านครับนั่งคิดนานๆมันก็เมื่อยเนาะนั่งทำงานมันก็เครียดเนาะ ยืนทั้งวันก็เครียดแต่การที่เราขยับร่างกายรู้จักขยับนิดหน่อยนะครับ รู้จัก ดึงนะครับใครที่เคยไอ เขาเรียกว่าหายใจมีสติแบบฝึกสติลมหายใจแบบเขาเรียกวงจรสวรรค์เล็กวงจรสวรรค์ใหญ่นะครับก็ จะเข้าใจง่ายๆนะครับว่าการหมุนวนพลังงานในร่างกายน่ะแน่นอนบางคนอาจจะมองว่าเรายืนเฉยๆแต่จริงๆเราเราให้พลังงานดีๆความตื่นตัวดีๆความคึกคักดีๆเนี่ยหมุนวนอยู่กับร่างกายของเรา ผมไม่สรุปจบนะครับเพราะว่า ไม่สรุปจบเพราะว่าวิดีโอนี้เนี่ยมันเป็นทฤษฎีนะครับก็อยากให้ญาตินะครับนำไปคิดนะครับว่า เราจะปรับใช้ กับการพัฒนาตนเองพัฒนาชุมชนครอบครัวสังคมในระดับต่างๆรวมถึงระดับประเทศด้วยนะครับยังไงนะครับจากการใช้เครื่องมือในเรื่องของคนผ่านกิจกรรมแล้วใช้ทีเด็ดในการผ่านกิจกรรมห้าข้อนี้ลองไปนึกดูนะครับว่า เราจะทำมันได้ยังไงนะครับก็ ฝากญาติทุกคนสำหรับวิดีโอต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมอัดต่อเนื่องเลยนะครับผมเองก็ไม่มั่นใจหรอกว่าจะอธิบายได้ดีนะเพราะว่าวันนี้ก็โอ้ทำงานหนักมาก ล้าแล้วนะครับแล้วก็มาอัดเพราะว่าอะไรครับ นิสัยผมเจออะไรดีๆปุ๊บมาบอกไว้ในวิดีโอเลยไม่ให้ใครต้องรอเลยนะครับมาบอกไว้เลยนะครับไม่ได้กักไม่ได้แบบอะไรเลยนะครับแล้วก็ถ้าพูดตรงๆเนี่ยมีคนถามผมว่าผมอยากประสบความสำเร็จร่ำรวยอะไรไหมผมก็อยากอยากจริงๆนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจริงคืออะไรครับ ผมเคยเห็นรุ่นพี่ของผมเกษียณไปแล้ว ยังมากินข้าวร่วมกันคนนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากคนนั้นประสบความสำเร็จเล็กน้อยเขายังรักกัน แปลว่าอะไรครับแปลว่า ผมไม่สนใจหรอกแต่ผมอยากอยู่กับครอบครัวครอบครัวไม่ใช่ว่าพ่อแม่ลูกหรือคนที่เป็นพี่น้องกัน แต่คนที่มานั่งกินข้าวด้วยกันได้ มานั่งปรับทุกข์ด้วยกันมีอะไรมาแชร์กันได้ สบายๆนะครับถ้ามันจะดีมันก็ดีถ้ามันจะทรงๆไปมันก็ยังดีกว่านะครับผมเห็นภาพแล้วนะครับอุ้ยพี่น้องนัดกันมายิ้มแย้มแจ่มใสกันเอ้ย พูดว่าคุณผิดอ่ะทะเลาะกันได้บ้างนะครับมันดีออก นะครับก็คือ มันคือสายสัมพันธ์ที่แม้ไม่ใช่สายเลือดแต่สายสัมพันธ์แบบนั้นเนี่ย มันคืออะไรครับมันคือความจริงใจและบอกกันได้ตรงๆนะครับบอกกันได้ตรงๆมานานๆนะครับผมไม่ได้บอกว่าอุ้ยทุกอย่างมันจะต้องสมบูรณ์มันคือคนมีกิจกรรมร่วมกัน นะครับแล้ว เราเลือกได้ที่พัฒนากิจกรรมผมยอมรับว่าผมใจร้อนนิดนึงนะครับสมัยผมเป็นเด็กเนี่ย ใครชวนผมไปคุยไปกินข้าวพูดง่ายๆไปเที่ยวไปอะไรร่วมกันเนี่ยผมจะขอปลีกตัวไม่ว่าง ผมมองว่ามันเปลืองเวลานะครับมันไม่ถึงใจผมอะนะครับมันไม่ได้ดั่งใจนะครับก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเป็นกิจกรรมซ้ำๆนะครับแต่ การที่เราใส่ใจพัฒนามันหน่อยอย่างต่อเนื่อง อ่าสำหรับผมอาจจะเป็นพวกใจร้อนมากไปก็ปรับลดลงหน่อยยืดหยุ่นครับเป็นผู้นำครับผู้นำเนี่ยก็คือคนที่สามารถที่จะเอ้ยงานตรงนั้นไม่มีใครทำยืดหยุ่นไปทำแทนคนอื่นได้ นะครับแปลว่าอะไรครับผู้นำไม่ใช่คนที่เป็นตำแหน่งหัวหน้า เป็นเจ้าของแต่ผู้นำคือทุกคนนะครับที่มีจิตใจเป็นผู้นำแปลว่าอะไรครับเกิดชาติหน้าก็ได้เป็นผู้นำ เพราะว่าเสียสละ ไปทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำแปลว่าอะไรครับการที่เกาะกลุ่มหัวใจแค่ตรงนี้นะครับ แล้วไปร่วมกันทำในหน่วยงานเคยเห็นไหมครับหน่วยงานเกี่ยงกันนี่ไม่ใช่หน้าที่ของฉันฉันไม่อยากรับหน้าที่เพิ่มฉันอยาก รับหน้าที่สบายๆตรงนี้เอ้ยหน้าที่เหรอฉันป่วยนะฉันไม่ไหวนะฉันทำไม่ได้ฉันเจ็บ นั่งหัวเราะไปวันๆนะครับทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า ถ้าไปสารภาพกับตนเองแล้วไปดูนานๆ โอ้กรรมนี้เนี่ยจะก่อไปทำไมบางคนครับ จะเกษียณอยู่แล้วนะผมเคยเห็นนะยังตั้งใจทำงาน ถามอ๋อ ถ้าทุกคนคิดว่าจะเกษียณแล้ว ปล่อยกันหมด มันก็จะเกิดรูโหว่ในการทำงานมันก็จะเกิดกรรมต่อไปเขาคิดอย่างนั้นจริงนะแต่บางคนเอ้ยเกษียณแล้วไปปล่อยไป หลังจากนั้นงงสิครับเกิดมาชาติใหม่ทำไม อุปสรรคในชีวิตมันเยอะจังเลยทุกท่านครับอยู่ที่ตัวเองทำ ผมไม่ได้บอกให้เคร่งเครียดกับการทำงานและใช้ชีวิตผมกำลังพูดถึงการที่เราฉลาด เชียร์กันชมกันผสมผสานความสามารถที่แตกต่างหลากหลายไปด้วยกันเชียร์กันไปสู่การลงมือทำ เชียร์กันไปสู่การพัฒนาฝีมือสำหรับบางคนนะบางคนพัฒนาเครื่องมืออีกบางคนบางคนนำเครื่องมือมาวางรวมกันเป็นระบบบางคนสามารถสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานบางคนมีความสามารถในการสร้างการเชียร์ที่ดีกันเสริมแรงดีๆต่อกันเกิดบรรยากาศที่ดีในการทำงานที่และใช้ชีวิตซึ่งยกระดับอย่างต่อเนื่องมีเครื่องมือกลไกที่เหมาะสมไปช่วยญาติได้อีกกลายเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นสื่อตำรา เป็นศูนย์ฝึกหัดเป็นทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมนึกภาพครับ ชุมชนสังคมที่เราไปช่วยนั้นเป็นตำบลอำเภอก็แล้วแต่เป็นหมู่บ้านก็แล้วแต่ที่เราไปช่วยนั้นเป็นครอบครัวก็แล้วแต่นะครับที่เราไปช่วยนั้นยังสามารถสร้างสื่อตำราศูนย์ฝึกหัดทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมเนี่ยไปช่วยญาติกลุ่มอื่นได้อีกเกิดการส่งต่อการช่วยเหลือกันไป <laughs> เริ่มล้าแล้วนะครับวันนี้ทำงานหนักมาทั้งวันเสียงก็อาจจะพูดแบบ ลิ้นพันกัน ออกเสียงไม่สุดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ จริงใจนะครับไม่อยากให้ญาติต้องรอนะครับก็ สมบูรณ์แล้วคนไม่ชอบหรอกอวดเก่งนะครับคนอวดเก่งฉันมีเครื่องมือแล้วไม่ไม่อยากฟังอ่ะ ปล่อยกันไปแต่ทุกท่านครับ ไอน์สไตน์ก็เป็นเด็กที่ ไม่เก่งมาก่อนไปศึกษาเลยนะครับ คนที่เป็นคนอพยพเขาก็รวยมหาศาล ผมไม่ได้เก่ง แต่ผมเด็กเป็นเด็กคนหนึ่งซึ่งแก้โจทย์เองอะแล้วก็คิดแล้วก็เขียน เอ้ย ไม่ได้ก็แก้ใหม่ก็ได้เอง อย่าไปว่าผมอวดเก่งเลยครับ มองไปที่รางวัลดีกว่า นะครับสำหรับผมนะ บางคนก็หมั่นไส้ผมว่า เอ้ย อวดเก่งรู้ได้ไงอะไรประมาณนี้ แต่มันไม่เกี่ยวกันพี่ คือ ก็คนมันอยากได้ คนมันอยากได้ใครดี แต่ผมเป็นพวกที่อยากได้ใครดีแล้วพูดตรงๆ ไม่อ้อมนะครับ มา มาลุยกันเลย มาลองเล่นกันเลยนะครับ ก็สำหรับฝั่งที่อยู่ดีๆก็หมั่นไส้เป็นความเคยชินนะครับ ก็กราบขออภัยนะครับ ถอนพี่ถอนถอนดีกว่านะครับ ถอนตรงนั้นดีกว่า แล้วเรามาร่วมกันแบบ ง่ายๆ ผมไม่ได้อยากที่จะไปไปมีอำนาจเหนือใครนะครับ ไม่ได้อยากมีเงินมากมาย แต่ผมอยากอยู่ ท่ามกลางคนที่จะรักและแชร์กันกันจริงๆนะครับ ทำกับข้าวแต่ก็แบบดีๆแหละสำหรับผมก็เป็นพวกติดรู้นิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ จะไม่ตัดสินแค่วิดีโอนี้วิดีโอเดียว แต่นำมาประกอบกัน สามสิบหกทับสาม สามสิบหกทับสี่ นี้ และ สามสิบหกทับห้า ต่อไปต้องดูประกอบกันนะครับ ถึงจะเข้าใจแล้วก็ เกิด เกิดอะไรดีๆ ถ้าดูบางจุดบางมุมแล้วมาวิจารณ์กัน แล้วมาว่ากันผมไม่รับผิดชอบนะครับ ผมจะรับผิดชอบทั้งสามวิดีโอนี้ประกอบกัน ขอบพระคุณครับ